สวัสดีค่ะ EP นี้เราจะถักช่วงลำตัวกันค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักแถวต่อไปจะเป็นแถว V ใหญ่นะคะ ตรงนี้ให้เราเลื่อนห่วง มาให้อยู่ข้างในตัว V เล็กข้างล่างนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ถักโซ่1ตรงนี้เราจะถักเป็นตัว V ใหญ่นะคะ แต่ถักโซ่3แทนพอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่1 2 3อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นโซ่6นะคะ แล้วก็ลงพอ1คอ ในช่องเดียวกันนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่2ให้ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ถักโซ่1 2 3 4 1 2 3 4อีกครั้งหนึ่ง ได้2ช่องนะคะ ต่อไปก็โซ่2 1 2ถัก V ใหญ่1 2 3พอ1คอลงในช่องเดียวกัน แล้วก็1 2โซ่2 1 2 3 4โซ่4 1 2 3 4คอทอ ต่อไปก็เป็น V ใหญ่ ถัก ตามลายปกติไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาถักตรงนี้กันนะคะ ที่ใต้รักแร้อีกข้างหนึ่ง ถักวนมาจนจะใกล้ถึง ห่วงใต้รักแร้นะคะถักลายตรงนี้ให้เสร็จก่อน1 2 1 2 3 4 1 2 3 4ตรงนี้ได้2ช่อง1 2ตรงนี้เป็นตัว V เล็กนะคะ เราถักโซ่2แล้วก็ถัก V ใหญ่ ลงใน V เล็ก3 ตรงนี้เรามี V ใหญ่นะคะด้านนี้ ส่วนด้านนี้เราก็มี V ใหญ่ออกมาเหมือนกัน ต่อไป ตรงห่วงใต้รักแร้ เราก็จะถักแบบนี้ โซ่สอง คอทอ ในช่องแรกห่วงแรก โซ่3 4อันนี้โซ่4ลงคอทอ ในช่องที่สองห่วงที่สอง แล้วก็1 2 3 4 1 2 3 4ก็ คอทอ ในห่วง แล้วก็ถักตัว V ได้ครบตรงนี้สองช่องตรงนี้มี V ใหญ่ ตรงนี้ตรงกลางมีสองช่อง ต่อไปก็จะเป็น V ใหญ่ เราลง V ใหญ่ใน V เล็ก ที่เราถักข้างล่างแถวล่างนี้1 2 3ก็ออกมาแบบนี้นะคะ มีสองช่องอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ถัก ลายตามปกติค่ะ วนไปใต้รักแร้อีกข้างหนึ่ง ช่วงใต้รักแร้อีกข้างหนึ่งเราก็จะถักเหมือน กับ ด้านนั้นนะคะ1 2อันนี้เป็นดอกสุดท้าย ก่อนจะถึงใต้รักแร้2 3 4 1 2 3 4 1 2ถัก V ใหญ่ลงใน V เล็ก1 2 3ต่อไปก็ถักโซ่2แล้วก็โซ่4 2 3 4ลงคอทอ ในห่วง ข้างล่าง2 3 4ลงคอทอในห่วงข้างล่าง ต่อไปก็โซ่2ตอนนี้เราจะจบงานแล้วนะคะจบแถวนับขึ้นมา1 2 3ให้โซ่ตรงกลางนี้เหลือ3ห่วง1 2 3แล้วก็ ดึงผ่าน จบแถว ที่2ไปเราก็จะถักแถว4กลีบนะคะ ให้เลื่อนห่วงมาไว้ ข้างใน V ใหญ่ เลื่อนมา1ครั้งจากนั้นถักโซ่3พอ1คอ1ครั้ง แล้วก็รวบ อันนี้1กลีบ1 2ถักกลีบที่2 1 2ถักกลีบที่3 1 2กลีบที่4แล้วก็1 2แล้วก็1 2 3 4ได้1ช่องแล้วก็ถัก กลีบ ถัก4กลีบ1 2 1 2 3 4แถวนี้ก็จะเป็นแถวลาย4กลีบนะคะสลับกันกับ ช่องโซ่1ช่อง ตรงนี้ เราก็ถักตามลายปกติเหมือนที่เราเคยถักนะคะ มาจนถึง ฝั่งทางนี้นะคะที่จะเป็นใต้รักแร้ เมื่อมาถึงตรงนี้ เราก็ถัก ตรงนี้จะมีตัว V ใหญ่นะคะเราก็ถักโซ่2แล้วก็ถักกลีบ ที่ใต้รักแร้ตรง ทั้งสองข้างนี้นะคะ ก็จะถัก เหมือนลายตรงกลางนี้แหละค่ะ ไม่ได้ต่างกัน 4แล้วก็1 2 1 2 3 4นี้ก็เหลือ1ช่อง1 2 1 1 2ถักลาย4กลีบวนไปนะคะ วนมาเรื่อยๆ จนถึงใต้รักแร้ทางนี้ก็จะทำเหมือนกันกับทางที่ทำให้ดูด้านนี้นะคะ ถักเหมือนกันค่ะ ช่วงใต้รักแร้ข้างนี้ก็จะถักเหมือนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะถัก4กลีบลงในตัว V ใหญ่ เมื่อเราได้ครบ4กลีบก็ถักโซ่2 1 2จากนั้นก็คอทอ แล้วก็โซ่4ต่อด้วยโซ่4คอทอ ระหว่าง4กลีบก็จะเป็น1ช่อง เหมือน ลายทางนี้นะคะ ปิดแถวโซ่2เราก็จะลงห่วง ตรงนี้ ที่จุดรวบ ที่จุด พอ1คอ ตรงนี้ ก็ ดึงผ่านมา ตรงนี้ก็จะเป็นการจบแถว4กลีบต่อไปขึ้น แถว5กลีบนะคะให้เลื่อนห่วง เข้ามาในช่องนี้นะคะ เข้ามาในนี้1ครั้ง จากนั้นก็ ถักโซ่1 2 3แล้วก็พอ1คอ อันนี้จะนับเป็น1กลีบ ต่อไปก็โซ่2พอ1คอ ถักกลีบลงในช่องเดียวกัน2ครั้ง แล้วก็โซ่2ถัก กลีบ ตรงกลางเอา1กลีบ แถวนี้จะเป็นแถวลาย5กลีบค่ะ กลีบที่5ต่อไปก็โซ่2โซ่3นะคะ คอทอในช่องกลางตรงนี้ แล้วก็โซ่1 2 3 1 2 2ในช่องสุดท้ายถัก5กลีบ แล้วก็โซ่1 2 3ทำแบบนี้สลับกันไปมานะคะ ก็ถักแบบนี้ ตามปกติเลยค่ะ มาจนถึง ช่วงลายที่อยู่ใต้รักแร้ ตรงนี้มีอยู่สองลายขนาบข้างนะคะ เราก็จะถัก5กลีบ ตามปกติ 3ตรงลายที่อยู่ใต้รักแร้เราก็จะถักเหมือน ลายที่อยู่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ในแถวเดียวกันก็จะถักเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราปรับตรงนี้ ปรับช่วงลายตรงนี้ให้เป็นลายเดียวกันหมดแล้ว จะเป็นลาย ปกติแล้วค่ะ 2 3ได้แบบนี้ แล้วก็5กลีบอีกครั้งหนึ่ง ลายนี้แถวนี้เป็นลายแถว5กลีบนะคะ ตลอดแถวเลย ลายช่วงใต้รักแร้ทางนี้ เราก็จะถักให้ออกมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ ถักวนไปนะคะจนจบแถวเลยค่ะ เรามาดูวิธีจบแถว5กลีบนะคะ เมื่อเราถักได้5กลีบเราก็จะเหลือลายตรงนี้นะคะ ลายตรงนี้ก็จะเป็นโซ่3 1 2 3แล้วก็ลงคอทอ ในช่องกลางด้านล่าง แล้วก็โซ่3เชื่อมต่อแถวทางซ้ายมือนะคะ ลงตรงนี้ แล้วก็ รวบ ผ่านดึงผ่านมาเลยค่ะ ต่อจากแถว5กลีบก็จะเป็นแถวช่องโซ่แบบนี้นะคะ ช่องโซ่3ช่อง เราก็จะขึ้นแถวใหม่ ด้วยวิธีการเลื่อนห่วงนะคะ ลายช่องโซ่ จะเริ่มจากตรงกลางนี้นะคะ เราก็ต้องเลื่อนห่วงไปหา จุดเริ่มต้น เลื่อนมา1ครั้ง พอถึงตรงกลางนี้เราก็ถัก เป็นคอทอ จากนั้นก็โซ่4 3 4คอทอ1 2 3 4คอทอ1 2 3 4คอทอ แล้วก็โซ่2ถักตัว V แถวนี้จะเป็นแถว V เล็กนะคะ V เล็ก ช่องโซ่2ไม่ใช่ช่องโซ่2โซ่2ห่วง แล้วก็ ลงคอทอ ต่อไปก็โซ่4คอทอ1 2 3 4คอทอ1 2 3 4เราจะถักลายนี้ยาวตลอดแถวเลยนะคะ ตอนนี้เราปรับลายตรงใต้รักแร้ก็เหมือนลายทั่วไปแล้ว ก็ถักตามปกติเลยค่ะถักวนมา จนชนรอบเลยค่ะ ก่อนจบแถว V เล็กนะคะก็จะเป็นตัว V เล็กสุดท้ายอยู่ตรงนี้ จะมี V เล็กอีกหนึ่งตัวก่อนจบแถว เราก็ถักโซ่2หลังจากนั้นก็จะ ลงห่วงที่คอทอ คอทอแรกของจุดเริ่มต้นแถวนี้นะคะ ใช้วิธีลงห่วงนะคะ ดึงออกมาผ่านออกมาแบบนี้ ก็เป็นว่าเราจบแถว V เล็ก ต่อไปก็จะขึ้น V ใหญ่นะคะ เราเลื่อนห่วงก่อนค่ะ ให้เราเลื่อนห่วง ให้มาอยู่ตรงกลางของตรงนี้นะคะ ก็เลื่อน2ครั้ง หนึ่ง สอง ได้สองแล้วก็ถักคอทอ ต่อไปก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถว V ใหญ่จะมีช่องโซ่2ช่องนะคะ ต่อไปก็โซ่2แล้วก็ ถักลาย V ใหญ่ ลงใน V เล็กด้านล่าง โซ่2คอทอ แล้วก็โซ่4ถักลายนี้ตลอดแถวเลยค่ะ ให้ถักวนมาจนถึง จุดเริ่มต้น ลายสุดท้ายก่อนจบแถวนี้ก็คือ V ใหญ่ค่ะ ถัก V ใหญ่ ให้เสร็จก่อน หนึ่ง สอง สาม จากนั้น ก็เป็นโซ่สอง แล้วเราก็ลงห่วงที่คอทอแรก ของแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อจบแถว V ใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นแถว4กีบนะคะ แถว4กีบจะถักให้ดูใน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ